ปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่คุณจะมั่งคั่งมากขึ้น เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้เทคนิคเนี่ยมาทำกำไรในตลาดทองคำแบบ ซี เอฟ ดี ในเทรนด์ขาลงครับ เราได้เปรียบมากๆ ไม่ว่าทองคำจะ sideway จะย่อลึก จะเทลึก ใครจะประกาศผลอะไร ธนาคารกลางตัวเลขทางเศรษฐกิจจะออกมาเป็นแบบไหน เราก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองหน้าเทรดได้ทีเดียว่
อืม ใช
มุมมองลงทุนทองคำตลอดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย แล้วอะไรที่เราได้เปรียบเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดไปพร้อมๆกับดูกราฟเลยไหม ที่ให้ดู time frame week และให้ดูการพักตัวนะครับ ทุกคนลองดูในมุมมองนะว่าการพักตัวเนี่ยจะเกิดในช่วงเวลาไหนๆบ้างนะครับของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สิ้นปีนะครับ
อืม
ปลายปีประมาณเดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง เดือนสองเนี่ยควบรวมประมาณ สามถึงสี่เดือนนะครับ
สามสี่เดือน
แล้วช่วงกลางๆปีก็เกิดการพักตัวนิดนึงเหมือนกันนะครับแล้วถัดมาเนี่ยก็มาพักตัวช่วงช่วงสิ้นปี
อืม อืม
นะครับ ก็คือช่วงนี้คือก้อนบนสุดเนี่ยที่เราเห็น
ใช่เลยใช่เลย
ตรงนี้เป็นการพักตัวเหมือนที่โค้ชฟ้าพูดเลยนะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยเดิมเขาเป็นขาขึ้นแต่นี่คือมุมมองใหญ่มากนะครับ
ใช่วีกนะ
มุมมองใหญ่แบบมากๆเลยนะครับ คือถ้าวีคเนี่ยพักตัวหลุดลงมาเนี่ยอันเนี้ย
อืม
มุมมองทองคำเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยอาจจะเกิดเปลี่ยนจากราย สามสี่ เดือนเนี่ยเป็นรายปีเลยก็ได้
เออ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกคือเราอาจจะ bias ก่อนว่าไม่ให้เกิดการพักตัวที่ใหญ่กว่านี้
อืม
ใหญ่กว่านี้ในที่นี้ไม่ไม่ได้พูดถึงแค่ระยะเวลานานนะ นานคือเนี่ยอาจจะผ่านไปอีกเดือนสองเดือนสามเดือน อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เหมือนกัน
อืม
หรือกว้างขึ้นนะครับทุกคนกว้างขึ้นนะครับลองของโค้ชฟ้าลองขยายกรอบข้างบนลงมาหน่อย ถ้าเขาลงมาอีกลึกกว่านี้มันค่อนข้างจะกว้างทุกคน
อืม
และอาจจะกว้างกว่าชุดพักตัวด้านซ้ายเยอะๆเนี่ยเห็นไหมที่มันขึ้นมาถ้ากว้างขนาดนี้นะครับ
อืม
ผมบอกเลยว่ามุมมองทองคำสำหรับปีหน้าอาจจะเกิดการปรับฐานราคาครั้งใหญ่
ใช่
วันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นและจริงๆแล้วถ้าดูแค่ตรงนี้เนี่ยยังมองว่าสามารถปรับขึ้นต่อได้อีกนะ
อืม
ถ้าพักตัวประมาณนี้ แล้วมีโอกาสปรับขึ้นต่อในปีหน้า อันนี้มุมมองคือขาขึ้น ขึ้นต่อสวยๆเลยตามที่นักวิเคราะห์นะ
ใช่ใช่
นักลงทุนวิเคราะห์กันเยอะๆคือ อ่า ทองคำจะไปแตะ สามพันดอล
สามพันได้ไหม
หรือทองคำในประเทศไทยทองคำแท่งต้อง ห้าหมื่น
อืม
บาทแน่นอน ซึ่ง
อืม
มุมมองตรงนั้นถึงอยู่แล้ว แต่ว่ามันเมื่อไหร่เนี่ยมันมันไม่มีใครรู้
อืม ใช่
เลยพาพี่ๆทุกคนนะถอยออกมาก่อน แล้วเราลองมาดู time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
และดูการพักตัวขนาดใหญ่ดูนะฮะผมมองว่าถ้าหลุดนะครับ โลเดิมคือ สองพัน เท่าไหร่นะครับโค้ชฟ้า ห้าร้อยตรงแถวนี้ถ้าหลุดโลเดิมแถวๆ
อ่ะเดี๋ยวดูแป๊บครู่
สองพัน
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยผมมองว่าจะเกิดการพักตัวแบบเก็บฐานค่อนข้างจะเยอะละ
อืม
ถ้าถ้าลึกกว่านี้ผมมองว่ามันจะใหญ่ มันจะพักตัวใหญ่เกินไปฉะนั้นถ้าเกิดการพักตัวใหญ่เมื่อไหร่
ใช่ใช่
ปีหน้าทองคำอาจจะไม่ได้วิ่งแบบ all time high หวือหวาในช่วงประมาณไตรมาสแรกๆของต้นปีของเรา
อืม ใช่ต้นปีเนี่ยอาจจะไม่ได้วิ่งแบบโอ้ไป new high อะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็อาจจะต้องมี
ใช่
ต่างๆของเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามา drive เหมือนกันเนาะ เพราะต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวช่วงแบบช่วงใน
อืม
range ต้นปีเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตรุษจีนเข้ามาด้วยเนาะ อันนั้นเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันอีกทีนึง
อืม สิ่งที่ได้เปรียบมากๆนะ ของการที่เป็นเวเทจแบบพวกเราเนี่ย สำหรับโดยเฉพาะการลงทุนทองคำนะครับ ที่ผ่านมาเราเคยพูดถึงออมทองเนาะ
อืม
ออมทองก็ต้องซื้อเฉพาะขาขึ้น
ค่ะ
เราไม่ได้ซื้อตอนที่มันขึ้นแล้วซื้อนะ
เออ
ขาขึ้นที่พูดถึงไม่ได้หมายความว่า ราคาสูงแล้วกระโดดเข้าไปซื้อนะไม่ใช่
ค่ะ
ขาขึ้นที่พูดถึงคือ เราจะซื้อได้แค่รอย่อแล้วเข้าซื้อ
อืม
พอราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นจาก สามหมื่นห้าพัน เป็นเกือบ สี่หมื่น เราก็ขาย นี่เรียกว่าออมทอง ใช่ไหม แต่ความได้เปรียบที่ดีมากๆเลยที่พวกเรากำลังดูอยู่ตอนนี้คือเทรดทองคำในตลาด
อา
ซี เอฟ ดี
อืม
เรารู้กันอยู่แล้วว่า ซี เอฟ ดี ของเรามีจุดที่ได้เปรียบ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องของแนวโน้มไปแล้วเนาะที่พาไปดูกราฟตั้งแต่วีคเลย
ค่ะ
รวมไปถึงแนวโน้มของอ่าข่าวเศรษฐกิจผลกระทบทางเศรษฐกิจ
อืม
ทุกคนเห็นไหม ถ้าเราออมทองอ่ะ แล้วทองคำไซด์เวย์ขนาดเนี้ย เราจะทำกำไรแต่ละรอบได้ไหม มันนานเนาะโค้ชฟ้าเนาะ
อืม มันใช้เวลานาน
ฉะนั้นนะครับ จุดที่ได้เปรียบของพวกเรานะ ใครที่แบบฝึกตัวเองมาตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่คุณจะมั่งคั่งมากขึ้น เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้เทคนิคเนี่ยมาทำกำไรในตลาดทองคำแบบ ซี เอฟ ดี ในเทรนขาลงครับ
อืม
อันนี้เราได้เปรียบมากๆนะครับฉะนั้น
ถูกต้อง
ไม่ว่าทองคำจะไซด์เวย์ จะย่อลึก จะเทลึก ใครจะประกาศผลอะไร ธนาคารกลางตัวเลขทางเศรษฐกิจจะออกมาเป็นแบบไหน เราก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองหน้าเทรดได้ทีเดียวใครที่อยู่ในตลาด
อืม ใช่
ซี เอฟ ดี อยู่แล้วจะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ เพราะทุกวันนี้เดี๋ยวพี่ก็เทรด sell เทรด buy เนาะ บางวันบอกลง
ใช่
บางวันบอกขึ้น
ใช
นะฮะแต่ถ้าใครเป็นมือใหม่และที่มาฟังเราตอนนี้นะทุกคน
่
ผมนะอยากจะเรียกว่าไม่ได้แนะนำหรือชี้ชวนการลงทุน
อืม
พี่ๆสามารถที่จะเริ่มศึกษาการลงทุนตลาดทองคำในตลาด ซี เอฟ ดี ได้ตั้งแต่วันนี้
อืม
ขอให้พี่ๆเนี่ยเริ่มตื่นตัวครับ แล้วหันมาศึกษาการลงทุนในตลาด ซี เอฟ ดี จริงๆไม่ได้มีแค่ทองคำมีหลายผลิตภัณฑ์มากๆ ที่เราสามารถทำกำไรในช่วงเวลาที่มันเป็นขาลงหรือเศรษฐกิจที่มันลงก็ได้
อืม
อืม เวลาทองคำขึ้นเนี่ยมันเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่แย่นะฮะ
อืม คนก็หันมาถือทองคำ
ที่ถดถอยนะครับ การที่ทองคำขึ้นเนี่ยคนออมทองหรือพวกเราที่เป็นนักลงทุนที่มองหน้าเทรดขาขึ้นเนี่ยมันก็เห็น happy เนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วลึกๆเนี่ยเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนะครับทุกคน อันนี้เราพูดกันไปหลาย อี พี แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยู่ในตลาด ซี เอฟ ดี นะครับ ถ้าเศรษฐกิจด้านอื่นดีด้วย
อืม
แล้วทองคำมันลง <laughs> แล้วเราสามารถเทรดขาลงได้ด้วยแบบนี้ คุณว่าเอาไหม
เออ
เอ
นะ
นะฮะเอาไหมฮะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าในตลาดที่เราสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะ แน่นอนว่าความเสี่ยงมันก็จะสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายิ่งคุณมีโอกาสในการทำกำไรได้มากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ชุดความรู้ที่คุณมีและความเข้าใจในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยก็มีก็ควรที่จะต้องมีมากขึ้นเหมือนเหมือนกันนะคะซึ่งสิ่งนี้เราพูดกันไปบ่อยมากเลยเนาะ
อืม
ไม่ว่าใครจะเข้ามาใหม่หรือว่าเป็นสายที่อยู่มานานแล้วนะคะ กับตลาดทองคำรู้อยู่แล้วนะคะว่าการศึกษาทำความเข้าใจมีเทคนิคที่มันแบบโอ้เฉียบคมหาจุดเข้าทำกำไรได้ดีเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นประโยชน์นะคะ
อืม
แล้วก็ผลกำไรกับตัวเองได้มากด้วย
ใช่ฉะนั้นนะครับ
นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบของตลาดมากๆนะโดยเฉพาะตลาดทองคำนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ความได้เปรียบถัดไป ผมพูดถึงเรื่องของข่าวใช่ไหมโค้ชฟ้า
ค่ะใช่เลย
แน่นอนนะครับ นอกจากพวกเราที่เป็นสายเทคนิคในการเทรดแล้ว
อืม
ก็ยังมีสายที่เป็น fundamental หรือข่าวนะครับ
Fundamental อืม
สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอันนี้แนะนำได้นะ ไม่ไม่ผิดอะไรนะฮะ
ได้
ก็คืออยากจะให้ทุกคนไปศึกษาเรื่องของข่าวเศรษฐกิจให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับแน่นอนการที่ทุกคนมาฟังพวกเราเนี่ยก็ได้ชุดความรู้หรือได้การอัปเดตข่าวสารเนาะ
ค่ะ อืม
อาจจะสามารถที่จะฟังเพิ่มเติมโดยเฉพาะในสมัยนี้มีแหล่งข้อมูลข่าวสารที่เยอะมากๆนะครับ
อืม
ทำไมถึงต้องเอา Fundamental มาควบรวมนะครับกับการเทรดของเรานะครับ แน่นอนครับ อย่างการที่เราเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆแล้วตอนที่ข่าวนะครับที่จะมีการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐใช่ไหม
ใช่ๆ
มีแนวโน้มว่านะครับถ้าฝั่งนี้ได้นะครับกราฟทองคำจะเป็นในทิศทางไหน
ค่ะ
อันนี้แหละ แล้วมันเป็นทิศทางนั้นจริงๆ ผมไม่ได้บอกว่าข่าวแล้วมันแม่นนะ
อืม
มันคือกลไกการตลาด
จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันก็มีหลายเทคนิคนะที่เกิดมาเพื่อเทรดข่าวหลายคนเขาก็สอนแบบเทรดข่าวเหมือนกันนะคะที่จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอะไรอะถ้าคุณเข้าใจมันมากพอเนาะเพราะว่าการที่มีข่าวอะมันก็จะมีตัวเลขออกมานะคะแล้วตัวเลขพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจจริงๆแล้วก็บางทีก็ขึ้นอยู่กับสถิติที่เขาเก็บ
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
Data มานานๆแล้วเหมือนกันบางอันอาจจะดูจาก Data ของปีที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้เหมือนกันแน่นอนค่ะยิ่งคุณรู้เยอะยิ่งคุณเข้าใจเยอะนะคะก็ยังมีโอกาสทำกำไรในตลาดได้มากขึ้นเนาะ
ใช่นะครับแล้วก็ข้อได้เปรียบนะครับของการที่ถ้าเรารู้ของเรื่อง
อืม
fundamental มากขึ้น เหมือนที่โค้ชฟ้าบอกเลย ตัวเลขออกมาแบบนี้ มันจะแปรผกผันหรือแปรผันกับราคาทองคำในรูปแบบไหน
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงระยะเวลาที่ข่าวออกแล้วเราจะกระโดดเข้าไปเทรดมันในช่วงเวลานั้นนะ
อืม
เพียงแต่ว่านะครับ ถ้าคุณรู้เรื่องของ fundamental เนี่ย มันจะช่วยเสริม bias ของเรื่องเทคนิคของคุณ
ใช่
ทำไมรู้ไหม
จริงจริงจริงกราฟมันก็จะมาควบคู่กันแหละ
กราฟเขาพยากรณ์มาให้ก่อนข่าวเสมอ เพราะอะไรปะ
เออ
บอกเมื่อตั้งแต่ต้นชั่วโมงที่เราพูดกันนะครับ ในเรื่องของกราฟเนี่ยทิศทางของกราฟ pattern ของกราฟ แนวโน้มของกราฟ เทรนด์ของกราฟ
อืม
มันมาจากนิสัยและพฤติกรรมของมนุษย์
ถูกต้อง
ทั้งหมด ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดการ panic ในทิศทางไหน ตื่นตระหนกในทิศทางไหน เวลามีข่าวอะไรมากราฟแสดงให้เห็นตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำนะครับอาจจะมีบางครั้งบ้างนะครับ
อืม
ที่ช่วงเวลานั้นกราฟอาจจะไม่ได้แสดงเห็นถึงว่าจะมีในทิศทางแนวโน้มไหนที่ชัดเจน เช่นเทรนไม่ชัดเจนยังคงเป็น sideway อยู่
อืม ๆ
ข่าว Nonfarm มาจะทุบหรือขึ้นก็ได้ อันนั้นอ่ะมันมีความไม่ชัดเจน แต่ถ้าเราย้อนหรือถอยกลับไปมองในในเทรนด์ time frame ใหญ่ๆ เหมือนที่เราทำกันเนาะที่วางแผนเทรดกันเนี่ย มันจะทำให้เสริมนะครับ สร้าง เส <laughs> ริมสร้าง bias
อืม
ที่ที่มีสมเหตุสมผลนะ ขอใช้คำนี้ ไม่ใช่ bias แบบฉันอยากให้ขึ้นฉันอยากให้ลงไม่ใช่แบบนั้น
เออ
ไม่ใช่ความอยากที่อยากให้ขึ้นหรืออยากให้ลง แต่เทคนิคและ
ค่ะ
pattern หรือพฤติกรรมของกราฟทรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นหรือลงต่อนะ
อืม
แล้วข่าวมันมา support อย่างเช่นในเรื่องของอ่าประกาศประธานาธิบดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย แต่ในกราฟเริ่มมีแนวโน้มว่าเกิดสัญญาณ classic divergence เอยเกิดนู่นนี่นั่นเอยแล้วราคาเริ่มเริ่มที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเนาะพอเกิดการประกาศผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยราคาก็ทุบลงมาอย่างรุนแรงเลยฉะนั้นถ้าเราเนี่ย
อืม อืม
bias ที่ถูกต้องนะครับ เราอาจจะไม่ได้ไปเผลอไป buy ระหว่างทางนะ
ค่ะ
เกิดการทับมือตั้งสติลองถอยไปมองมุมมองที่ถูกต้องแล้วเข้าเทรดในทิศทางที่สอดคล้องกับมุมมองของนักเทรดรายใหญ่ทั้งหมดเลย
อืม
นี่คือความได้เปรียบเลยอยากให้สิ่งนี้อยากจะแนะนำพี่ๆทุกท่านน่ะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดแล้วก็การดูข่าวและตัวเลขทางเศรษฐกิจครับ
ใช่ๆซึ่งอะไรพวกนี้ปัจจุบันเนี่ย ต่อให้แบบ
อืม
เฮ้ย เราไม่ได้ฟังข่าวภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีคนไทยเนาะที่เขาทำยูทูบเกี่ยวกับเรื่องของข่าวทองคำเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะคะที่ออกมาสื่อสารเรื่องนี้
ใช่ อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองไปหาความรู้เสริมเพิ่มเติมกันได้เนาะอะไปอันถัดไปบ้างดีกว่าค่ะ
โอเค
ก็จะมีเรื่องเทคนิคที่ใช้ในการเทรดเนาะ
ใช่
อืม
เทคนิคในที่ใช้ในการเทรดเนี่ย บอกเลยว่ามันเยอะมากๆนะครับ
อืม
แล้วช่วงประมาณกลางตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอ่าสถาบันหรือมีพี่ๆหลายท่านนะที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเทรดออกมาแบ่งปัน
ค่ะ
แล้วก็สอนเทรดกันเยอะมากๆ
ต้อง อืม
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักนะสำหรับวงการการเทรดของเรานะครับ
ใช่เลย
แล้วก็เป็นเรื่องที่คนไทยหลายท่านเนี่ยตื่นตัวแล้วแหละว่าเริ่มหาช่องทางการหารายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านก็หลายๆที่และหลายสถาบันต่างก็มีความมุ่งมุ่งหวังนะในการยกระดับชีวิตของผู้คนของนักเทรดในประเทศไทยของเรานะครับแต่ในเรื่องที่ดีมันก็มีเรื่องที่ทำให้
อืม ค่ะ อืม
การพัฒนาการเทรดของเราเนี่ยอาจจะล่าช้าได้อย่างเช่น การโฟกัสการเทรดเนาะอาจจะใช้เทคนิคแบบโฟกัสการเทรด เทคนิคละเดือนสามสิบ
ค่ะ
วันเหมือนที่
ใช่ ที่เราเคยพูดไป
ที่เราเคยแชร์ไปนะครับทำไมรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเทคนิคในโลกใบนี้มันเยอะมากๆนะครับ
ใช่
บางคนก็มอง Elliott บางคนก็มอง Harmonic บางคนก็อาจจะมองพฤติกรรมทองบางคนก็จะอาจจะใช้แค่ Demand Supply
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะถนัดแค่ Price Action หรือแนวรับแนวต้านการมีการรู้หรือการมีเทคนิคทั้งหมดในมือเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่า
ใช่
ความรู้ที่ดีและมีค่าที่สุดคือการเรียนรู้และพัฒนาในตัวเอง
ถูกต้อง
นะครับแต่มันก็ยังมีดาบอีกคมอีกด้านหนึ่งนะที่อาจจะทิ่มแทงเรานะครับเมื่อเรามีของเยอะมีดาบเยอะนะครับอาจไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนเราจะหยิบดาบไหนเล่มไหนมาต่อสู้หรือมา
เออ อืม ค่ะ อืม
ลงทุนหรือมาเข้ามาอยู่ในตลาดของการเทรดฉะนั้นตรงจุดนี้ครับอยากให้พี่ๆทุกคนนะครับให้ความสำคัญนะครับ
อืม
ถ้าใครเจอท่าที่ใช่นะครับเจอท่าไม้ตายของตัวเองเร็วที่สุดความสำเร็จของพี่ๆจะมาเร็วแบบก้าวกระโดดเลย
ใช่เลยนะคะ ซึ่งจริงๆพวกนี้เนาะ ต่อให้เป็นเทคนิคอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะต้องฝึกฝนเหมือนกันนะคะทุกคน
อืม
ซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลาเนาะ อย่างที่บอกเลยยังไงก็คือ สามสิบ วันเป็นอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะในการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีหลายเทคนิคนะ ลองจัดสรรแล้วก็โฟกัสหาจริตตัวเองให้เจอ แล้วเลือกก่อนเลยว่าเราต้องการที่จะโฟกัสอะไรแบบไหนนะคะ แล้วบอกเลยว่ามันได้เปรียบมากกว่า แล้วค่อยหาเทคนิคเสริมก็ยังไม่สายไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบโอ้พรั่งพรูทีเดียวฉันจะเอาอันนี้ฉันจะเอาอันนั้นเนี่ย อันนี้ใจเย็นๆก่อน
ใช่ถ้าตลอดปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ พี่ๆได้ตุนความรู้ไว้ทั้งหมดแล้วผมขอแนะนำว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะคัดหาท่าไม้ตายของตัวเองให้เจอนะครับ
หาจริตของตัวเองให้เจอ
จริตการเทรดให้เจอนะครับแล้วพี่ๆจะความสำเร็จของพี่จะติดสปีกอย่างใจที่ปรารถนาแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะคือคือแนวคิด
ค่ะ
mindset นะครับที่สำคัญนะทุกคนอยากจะบอกว่าเทคนิคดีๆทุกเทคนิคมันมีเยอะแยะมากมายแล้วเราหาความรู้หรือเทคนิคที่ไหนก็ได้นะครับแต่สิ่งสุดท้ายที่สุดนะครับการลงทุนหรือการเทรดเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องเอาเงินจริงเข้ามาในตลาดนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดว่ามันไม่เหมือนกับการทำงานนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แบบประเภทอื่นๆนะครับเนื่องจากว่าประเภทอื่นๆมากที่สุดคือต้นทุนคือแรงของเรานะครับเราเอาแรงเข้าแลกเพื่อได้เงินเดือนนะเพื่อได้กำไรนะอ่าถ้าพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจก็คือเรามีอ่าต้นทุนสินค้านะครับเพื่อแลกกำไรเพื่อเพื่อแลกกำไรมานะครับแต่ว่าการเทรดนะครับต้นทุนเนี่ยก็คือความรู้ละ
ใช่ อืม ใช่
นะครับแล้วกำไรที่เราจะหาได้คือความรู้และความมั่นใจในตัวเราเราคือผลิตภัณฑ์นะคือเราเหมือนว่าเราเทรดทองเฮ้ยเราเทรดไม่ใช่ครับเราคือผลิตภัณฑ์เราคือ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าที่สุด
อืม
ที่จะต้องเข้ามาทำเงินกับตลาดนี้
อืม
นะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีที่สุด ก็คือเราต้องรู้จักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ เลือกท่าเทรดที่ตัวเองชอบแล้วก็ทำกำไรกับมันได้อย่างมั่นคงนะครับ ยังไม่พอเราต้องเข้าใจครับว่าเราเป็นคนแบบไหน ควรจะเซตแนวคิดแบบไหนดีในการเทรด ซึ่งแนวคิดก็มีหลายๆแนวคิดที่เราแชร์กันไปแล้วนะครับ
อืม
พวกแนวคิดทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะหาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ
ใช
ตล่อดเลยไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ การฟังพอดแคสต์ดีๆ รวมถึงการฟังไลฟ์ดีๆของทาง BRAVO Trade Academy ได้อีกด้วยนะครับ
ใช่เลย
อันนี้คือข้อได้เปรียบทั้งหมด ตอนนี้เหลือแค่ สามพันเก้าร้อยแล้วนะครับ
ใช
พี่ๆแอดมินพร้อมที่จะตอบแล้วก็
่
support พี่ๆทุกท่านอยู่นะครับ ใครที่ตัดสินใจก็ไปเจอกันได้
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner สองพันยี่สิบสี่ Infinite Wealth